เสมอค่ะ บอกตรงๆว่าหนึ่งปีกับนางงามร้อยดราม่าไม่เกินจริงค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็คือ เป็นดราม่าง่ายมาก โดนคนว่าง่ายมาก โดนคนด่าง่ายมากๆจริงๆ หรือว่าเป็นสนามอารมณ์ก็ว่าได้ แต่ก็ขอบคุณตัวเองที่สามารถที่จะปล่อยวางหลายๆอย่าง ทำให้ตัวเองเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆคนหนึ่ง เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะอยากรู้แล้วว่า Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม คนต่อไปคือใคร ก็จะขอทิ้งท้ายไว้ด้วย
เขาคงไม่มาหรอก
เพลงนี้ค่ะ สักนิดหนึ่ง เพราะรู้สึกว่า เป็นตัวของฟ้ามากๆ จากคนที่คิดว่า นักร้องก็คือนักร้องไม่สามารถที่จะไปเป็นอะไรได้มากมาย แต่วันนี้ฟ้าพิสูจน์แล้วว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพไหน ถ้าคุณมีความตั้งใจ คุณมีความพยายาม คุณมีความมั่นใจ คุณก็สามารถที่จะทำอะไรหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกันขอบคุณค่ะเมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงจะกลับบ้านนะตอนชื่อเสียงเรามี
เฮ้ยทำไมเสียงเบา
จะยากจะจน
ไม่ดับปะ
อดจะทนเต็ม
น่าจะไม่ดับ
ที่
น่าจะดับไปตัวหนึ่ง อ๋อใช่
นางงามบ้านนอกคนนี้
แล้วน้องก็ต้องเอาตัว
จะกล่อมน้องพี่และแฟนนะแฟน
Little faith is all I.